สวัสดีค่ะ เพจเหรียญโปรยทาน Ribbon Art นะคะ ไม่ต้องตกใจนะคะ ถูกคลิปค่ะ ไม่ผิดคลิป แต่ว่าก่อนที่เราจะไปสอนแบบดอกบัวนะคะ ก็จะมา แนะนำแบบนี้ค่ะ นี่เป็นหน้ากากทุเรียนนะคะ <laughs> เป็นแบบใหม่ที่ จะสอน ในไม่ช้านี้นะคะ ถ้าใคร ไม่อยากพลาด คลิปอันนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็รับการแจ้งเตือนนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะ เดี๋ยวไม่รู้ <laughs> ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ มันสามารถดัดแปลงและต่อยอดได้หลายแบบมาก ซึ่งขั้นตอนอาจจะ ยุ่งยากนิดนึง นานนิดนึง สำหรับที่คนที่สนใจก็จะมาสอนให้นะคะ แต่ก่อนจะไปแบบนี้ เรามาแบบที่เราจะสอนในวันนี้ก่อนนะคะ นั่นก็คือ ดอกบัวค่ะ บัวบาน เป็นแบบง่ายนะคะ ประหยัด ribbon นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันนะคะ เราจะใช้ ribbon เบอร์2นะคะ วันนี้จะใช้สีสีนะคะ แดง บานเย็น ชมพู เหลือง เบอร์2 ความยาวเส้นละ 10 นิ้วค่ะ ประมาณ 10 นิ้วนะคะ ซ้อนกันนะคะ แล้วก็พับเข้ามาด้านหน้า 1 ใน 3 ของ ribbon นะคะ 1 ใน 3 ก็จะประมาณ 2 นิ้ว ครึ่งถึง 3 นิ้ว ประมาณนี้นะคะ แล้วก็กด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 เลย จากนั้นเราก็มาขึ้นฐาน4กันนะคะ ทำทีละเส้นนะคะ เอาเส้นสั้นไว้ด้านหน้านะคะ เริ่มจากสีแดง สีชมพู คล้องสีแดงค่ะ สีเหลือง คล้องสีชมพูนะคะ อย่าลืมเอาเส้นสั้นไว้ด้านบนตลอดนะคะ สีบานเย็นค่ะ คล้องสีเหลือง แล้วก็สอดในช่องสีแดง นี้นะคะ เป็นฐานสีปกติเลยค่ะ จากนั้นก็ นำเหรียญมาวางนะคะ แล้วก็ใช้ ribbon เส้นสั้นเนี่ยค่ะ สอด ไม่ใช่สอด ทับ พับ ทุกเส้นเลย จะเริ่มจากเส้นไหนก่อนก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่เลย สีบานเย็น ทับมา ต่อไปสีเหลืองค่ะ สอดล็อก ribbon ด้วยนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ พลิกกลับค่ะ พลิกกลับเอาเฉพาะเส้นสั้นของทุกมุมเลยนะคะ สอดเก็บเลยค่ะ เฉพาะเส้นสั้นนะคะ สอดเก็บแล้วกดนิดนึงก็ดีนะคะ จะได้แน่นยิ่งขึ้นค่ะ เส้นสั้นค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปก็พลิกกลับค่ะ เราจะเริ่มทำกลีบชั้นที่1กันก่อนนะคะ วิธีการเดี๋ยวเอาสีชมพูแล้วกันเนาะ วิธีการก็คือ บิด ribbon ไปด้านหลังนี้นะคะ แล้วก็กด แบนไปเลย พลิกกลับมาด้านหน้าให้เป็นมุมแบบนี้ค่ะ เป็นกลีบกระทงนะคะ ตรงนี้ อย่าให้ชิดมากนะคะ เดี๋ยวมันจะทำยากให้ห่างออกมานิดนึงแต่ไม่ต้องเยอะนะคะ ประมาณนี้แล้วก็รีดไปเลย ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามันไม่ชิดมาก จับลายค่ะ จับลาย สอด เข้าช่องด้านหน้านะคะ จับลายสอดเข้าช่องด้านหน้าค่ะ พอถึงตรงนี้นะคะ ให้ จัดกลีบนิดนึงค่ะ ก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ บีบด้านหลังนิดนึง กลีบก็จะได้ตั้งทรงแบบนี้ ต่อไปสีแดงค่ะ ทำเหมือนกลีบแรกเลยนะคะ บิดไปด้านหลัง บีบเลยค่ะ กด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  พับมาด้านหน้า ไม่ต้องชิดกันมากนะคะ จับลายค่ะ สอดเข้าช่องด้านหน้า พอถึงตรงนี้ก็แต่ง จัดมุมให้เข้ามุมนะคะ ก็จะได้ กลีบที่2มาแล้ว กดด้านหลังให้เป็นรอยนิดนึงค่ะ โอเค ต่อไป กลีบที่3นะคะ สีบานเย็น บิดไปด้านหลัง แล้วก็กดเลย มาด้านหน้านะคะ บิดมาด้านหน้า เว้นช่องตรงนี้นิดนึง หัวมุมนะคะ เห็นไหมคะ แล้วก็รีดให้เป็นรอยเลยค่ะ จากนั้นจับลายค่ะ สอดเข้าช่องด้านหน้า เดี๋ยวตรงนี้ตัด นิดนึง สอดเข้าช่องด้านหน้านี้เลยค่ะ พอถึงมุมก็แต่ง ได้แล้วนะคะ หยิบด้านหลังนิดนึง ต่อไปกลีบสีเหลืองสุดท้ายแล้วค่ะ เส้นสีเหลืองนะ ไปเร็วแล้วนะ บิดไปด้านหลัง กดมาด้านหน้า กด จับปลาย สอดเข้าช่องด้านหน้าค่ะ แต่งกลีบ ตรงนี้ค่ะ เราก็จะได้ทั้งสีกลีบแล้วนะคะ ต่อไป สีแดงค่ะ เอาขึ้น เราจะทำเส้นสีชมพูนะคะ จับมาในลักษณะนี้นะคะ เราก็โค้งปลาย สอดเข้าด้านหน้า เห็นไหมคะ สีแดงยกขึ้นก่อน ทำเส้นสีชมพู บิดโค้ง แล้วก็ปลายสอดใต้เส้นสีแดงค่ะ เราก็จะมาโผล่ด้านนี้ ดึงเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปทำเส้นสีแดงนะคะ พอทำเส้นสีแดง เราก็ต้องเอาเส้นสีบานเย็นขึ้น จับเส้นสีแดง โค้งแบบนี้นะคะ เอาปลายสอดใต้เส้น หลังเส้นสีบานเย็นค่ะ แล้วก็ดึง ปุ๊บ ก็จะเป็นคู่กันแบบนี้ ต่อไปทำเส้นสีบานเย็นใช่ไหมคะ ก็เอาสีเหลืองขึ้น สีบานเย็นจับแล้วก็คว่ำแบบนี้นะคะ จับปลายแบบนี้เลย แล้วสอด ปลาย ribbon ก็จะโผล่ออกมาด้านนี้ เห็นไหมคะ เหลือมุมสุดท้ายแล้ว เส้นสีเหลือง จับคว่ำแบบนี้ แล้วก็สอด โอเค แบบนี้ ถ้าใครตัดเลยก็ได้นะ ก็จะเป็นดอกบัวธรรมดา แต่นี้เราจะเพิ่มอีกชั้นหนึ่งนะคะ เริ่มจากเส้นสีชมพูนะคะ บิดไปด้านหลัง ไม่ต้องกด ไม่ต้องบีบอะไรนะคะ บิดไปด้านหลัง แล้วก็บิดกลับมาด้านหน้าแบบนี้ เป็นกลีบกระทงแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกดเลยนะคะ แล้วสอด เดี๋ยวขออนุญาตตัด เพื่อให้สอดง่ายนิดนึงนะคะ เวลาสอดก็สอดในช่องเนี่ยค่ะ เส้นสีบานเย็นเนี่ยค่ะ สอดใต้กลีบนี้ไปเลย เดี๋ยวเรามาสอดกันนะคะ พอสอดปุ๊บ เส้นก็จะมาโผล่ด้านหลังตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วก็ดึงค่ะ ดึงตอนดึงก็แต่งไปด้วยนะคะ เอา ระดับไหน พอใจเอาแค่นี้พอนะคะ หรือใครจะดึงสุดเลยหรือว่าปล่อยถอนออกมาอีกก็ได้นะคะ เส้นสีแดงค่ะ บิดไปด้านหลัง ไม่ต้องกดนะ แล้วก็บิดกลับมาด้านหน้า แบบนี้นะคะ จับปลายค่ะ สอดเข้าใต้เส้นสีเหลือง เห็นไหมคะ ribbon ก็จะโผล่ ตรงนี้นะคะ ดึงเลยค่ะ ระหว่างดึงค่อยๆนะคะ แล้วก็แต่งไปด้วย ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปสีบานเย็น บิดไปด้านหลัง บิดกลับมาด้านหน้า แบบนี้ค่ะ จับปลาย สอดเข้าช่องสีชมพู ribbon ก็จะมาโผล่ด้านหลัง ตรงนี้ ตรงนี้ นั้นก็ดึง พร้อมกับแต่ง ribbon ไปในตัวนะคะ โอเค สุดท้ายค่ะ เป็นสีเหลืองนะคะ บิดไปด้านหลัง บิดกลับมาด้านหน้า จับปลายค่ะ สอดเข้าใต้ช่องสีแดง ribbon ก็จะมาโผล่ด้านหลังนี้นะคะ ดึงเลยค่ะ ก็จะได้แล้วเป็นแบบนี้นะคะ แค่นี้เองเสร็จแล้วค่ะ ใครจะตัด เลยก็ได้ อย่างนี้นะคะ ตัดแบบไหนก็ได้ข้างหลัง หรือจะตัดออกหมดเลยแล้วก็ใส่เป็นสีเขียว แบบนี้ก็ได้ เราตัดหมดเลยเนาะ ตัดหมดเลยค่ะ ตัดหมดเลย ก็จะได้ดอกมาล้นๆแบบนี้ ใช้สีเขียวค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเบอร์2เหมือนกันนะคะ ความยาวเส้นละ 2.5 นิ้วค่ะ ใช้จำนวน4เส้น 4เส้นนะคะ วิธีการสอดก็กลับด้านหลังนะคะ สีเขียวจะมีเขียวเข้มกับ ที่มันด้านมันเทาๆอะค่ะ ให้เอาด้านเทาสอดนะคะ พอพลิกกลับมามันจะได้เห็นเข้มอยู่ด้านนอก โอเคนะ สอดก็สอดตามช่องเลยค่ะ ช่องหาไม่ยากเลยนะคะ สอดไปเลย ทั้งสี่ด้านนะคะ เห็นไหม อ่ะ อีกด้านหนึ่ง เอาสี เทาออกมานะคะ โอเค เมื่อได้แบบนี้แล้วใช่ไหมคะ ด้านหลัง ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้ยึดเทปใสนิดนึง ก็ดีนะคะ มันจะได้ เวลาเราเอาไปโปรยมันจะได้ไม่แยกจากกัน แน่นเลยทีนี้ กลับมาด้านหน้าค่ะ อันนี้น้ำจะตัดเป็นรูป โค้งเสมือนว่าประหนึ่งว่าเป็นใบบัวนะคะ ทั้งสี่มุม เสร็จแล้วค่ะ ดอกบัวบานแบบง่าย เห็นไหมคะ แล้วมันสวยด้วย เรื่องของเรื่องคือมันสวย เห็นไหมคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มันเหมือนแบบลอยอยู่ในบึงหนองคลองบึงอะไรอย่างนี้เลยเนาะ อย่าลืมนะคะ คลิปหน้า จะเป็นคลิปนี้ก็ได้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย